เหล็กมันหมดเท่าไรดอก เสียเผาพวกนั้นพวกนี้มันพอได้อยู่เคียงมันก็
ครับอยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถครับผม
นั่นอยู่
พามาชมอีแตนคลาสสิก คลาสสิกเนาะครับอาจารย์
คือ
โอ้แน่นอนนี่เลย
ว่าหยังได้เจ้าของเห็นมัน
นี่ครับอีแตน อีแตนซิ่ง อีแตนคลาสสิกงามเนาะ <laughs>
เฮ็ดหลังคาขึ้นเฮ็ด
เออทรงมันได้เนาะ
หลังคา
หัวมันโอเคเลยเด้นี่ นี่ครับอีแตนซิ่งครับ ผู้ใดเบิ่งไว้เป็นไอเดียเด้อครับ ไปเฮ็ดอีแตนไว้ถ้าใส่ทรงมันงาม ทรงมันได้ โครงสร้างรถกระบะเด้เนาะครับ
แม่นรถหัวยาวสมัยเก่าน่ะ
อ๋อโครงมันนี่เป็นรถกระบะเด้เนาะ
แม่น รถอัน หกล้อสมัยเก่า
โอ้หกล้อสมัยเก่าทรงสิเป็นซี่
แม่น
โอ
ลักยิ้ม้เห็นบ่นั่นเตรียมเขาเฮ็ดลักยิ้มไว้ให้พร้อม ข้างหน้า
โอ้นี่ไอเดียครับไอเดีย วางเครื่องอีแตนเลยเดี๋ยวนี้ เวิบ นี่ ยกขึ้นมาเครื่องอีแตน อย่างเท่
พระอาจารย์ครับรถไอ้เนี่ย
โอ้ยยืนรถให้จังไดล่ะเดี๋ยวนี้มันแต่ว่ามันโอ้ของมันก็ไปซื้อมาไว้เจ้าของนอนคนไว้แต่แล่นหาซื้อก็แล่นแล้วคือว่ามันหยังดอกมันบ่มีคนเฮ็ดให้
เครื่องคูโบต้าครับ
เจ้าของก็มา
ฝากระโปรงเฮ็ดดีแฮง
สะสม นะมันก็บ่ได้ราคา
แจ๊บ
ซำนี่ซำ
สุดยอดเลย
ซื้อไว้พอขายซื้อไว้ซื้อนะ
นี่ครับก็อีแตนธรรมดาเฮา แต่ว่าโครงสร้างเป็นรถ
บ่ซ้ำแพงบ่ซ้ำนี่เด้
เบิ่งไว้เป็นไอเดียนะครับนี่ไอเดียไอเดีย
บัดนี้ถ้ารถเจ้าของเป็นหยังมาปั๊บนี่
เรียนหัน
85
ทรงมันงามครับ
ใกล้น้อยปันอะไรบ่
ทรงงามทรงงาม
แง่ รถโว้ยตะกี้รถเฮียสมัยตะกี้รถเฮีย
บ่ ได้ขายเด้อครับนี่อันนี้ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ เป็นไอเดียทรง ผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดเป็นรถอีแตน
มาเฮ็ดรถเฮียเฮ็ดห้องรถเฮียเฮ็ดหยังแล้วตอนขั้นนั้นบัดนี้ยกลงมันบ่มีคนเฮ็ดให้
ทรงมันงามดีว่ะ ทรงงามดีครับทรงงามดี
คันนี้มักขึ้นมันมักนี่มันเขาจะเอาไปเฮ็ดนั่นเป็น
เอาไว้ เป็นไอเดีย
รถเกี่ยวรถหยังได้รถ
ไอเดียในการไผสิต่ออีแตนเด้อครับนี่
แม่น
เบิ่งไว้เป็นตัวอย่าง คือรถหกล้อสมัยเก่าเลยเนาะ
ราคานี่ก็บ่ซ้ำแพงดอก เฮาบ่ได้เว้าเพียว่าหยังเพียนั่นเด้
ครับ
คือ เฮาก็บ่ได้หยังดอกเพราะว่าเฮาไปลากมา เฮาซื้อเขานั่น 40,000เว้าได้แต่ก็ไปลากมาก็มา
นี่ครับ
ลากอันนั้นอันนี้เนี่ยเขาก็
ทรงมัน
รถอันนี้เด้ครับรถไอ้ไทยบ้านนี่เลยนี่
แก๊กๆ ติดเลย
เขาไปทางวัดกับพี่อันใช่ไหม
เอ อมัน
ผมเป็นคนซื้อข้างกันกับของไอ้ไทยผมก็ซื้อ
อ่า อ่า
อยู่เฮียงคอกงัวน่ะ
อืมของงบอ๋อ
ผมซื้อ มือเดียวสองคันเลย
อ่า
แต่ว่าไอ้ไทยเราเอาปีอัพน้ำผมน้ำ
อ่า มัน เปลี่ยนเทิร์นกันของไทยไปนอกรถล้อเดียวนี่แม่นนะ
ทรงงามทรงงามครับ
มันอยู่ด้วย
ทรงอีแตนซิ่ง อีแตนซิ่ง
คันหนึ่งตัวหนึ่งแสนกว่าบาท บ่ฮอดแสน ใช่ บ่ฮอด มันเป็นรถ มันบ่เต็มนะ
ทรงงามครับ ทรงงาม เบิ่งไว้เป็นไอเดีย
โอ้ย แนว ไปหาซื้อรถ
นี่ครับ วางเครื่องคูโบต้า
มาแต่นอกมันไม่มีเงินแน่ซื้อ
คัสซี คัสซีเฮ็ดขึ้นเองครับ คัสซีหน้า 3 หน้า 4 คัสซีหน้า 4 ครับ
ลองมาเบิ่งเอา แต่ว่าผมเห็นแล้วล่ะ
ผู้ที่เอาไปใส่น่ะ
โค้งคานหน้าก็เฮ็ดขึ้นเองนี่ครับนี่
มีหม่องไปต่อไหมครับ
นี่ครับ เหล็กทั้งคัน เหล็กทั้งคัน
เอาไว้เอาอะไรมัน
ครับผม
อันนั้นก็
โอ้ เบิ่งไว้เป็นไอเดียเด้อครับนี่เด้อ
110 คือกันนี่ อันนั้น ตัวนั้นเฮ็ดนี่แล้วแล้วนะ
ครับผม มันเลย
เฮ็ดดีครับ เฮ็ดดี เฮ็ดดี
มาดูผมจะมานี่
มาดูผมจริง
โครงเหล็ก วางเหล็กหน้า 4 คัสซีหน้า 4 ครับนี่ สร้างขึ้นเองเด้อครับนี่ สร้างคัสซีขึ้นเองเลยเด้อครับนี่
ยังอยู่อยู่บ่ครับ
อยู่ เดี๋ยวก็อยู่รถขั้วรอขางรถ
มันขี่ได้บ่ครับอาจารย์
ขี่ได้ ก็ขี่น้ำไปหัวอยู่
ปันลูกปันหลานไปเลี้ยงขนาด
โอ้ย รถใส่กัน มันก็ใส่คู่กันกับคันนี้นี่
นี่ครับ เท่แฮง
ขนน้ำงัว ขนหญ้าให้งัว ขนเฟียง
นั่น มันหมายความว่ามันได้เครื่องมันบ่ได้เผาหัว ติดเครื่อง ติดเครื่องนี่มันบ่ครับ
ทรงงาม ทรงงามครับ
เอาคันนั้นก็ได้ไป คันบ่ได้เอา
เบิ่งไว้เป็นไอเดียครับ
โอ้ย คันนั้นบ่ได้ว่าดอก คันนั้นมัน
เป็นตอนเดียวนะ มันต้องโตดีนะ
คันนั้นไว้ถ้าใส่ ไว้ถ้าใส่ ไว้ถ้าใส่ขนหญ้า โอ้ มันวัวเนี่ย วัว 20 กว่า
ครับ ครับ ครับ
มันฝูงนี่ ฝูงนี่มัน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม เดี๋ยวพ้อกัน
เอามาให้จะได้อีก
ฮะ
คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ขึ้นรถหกล้อคัน